ท้าวเวสสุวรรณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยยุคนี้ เพราะจะเห็นได้ว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ความเชื่อเกี่ยวกับองค์ท่าน และพรนานานับประการ ที่หลายๆ คนได้ขอไว้นั้น เป็นที่กล่าวขานในความสมปรารถนา อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส และรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ เป็นหนึ่งรายการเกี่ยวกับเรื่องลึกลับความเชื่อที่ได้พูดถึงตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณ พร้อมทั้งได้เปิดข้อมูลเกี่ยวเนื่องกับเครื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณแต่ครั้งโบราณ ก่อนจะมีดอกกุหลาบ น้ำแดง ผ้าแดง อย่างที่คนสมัยนี้ได้นำมาบูชากันว่า มีอะไรบ้างตามฉบับของคนโบราณ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ รายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ อาจารย์โอเล่และทีมงานนั้น ได้เคยไปถ่ายรายการที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม และได้บอกเล่าเกี่ยวกับตำนานของท้าวเวสสุวรรณและเหล่าอสุรพงษ์วงยักษ์ และนำไปสู่การแห่มาทำบุญที่วัดดังอย่างล้นหลามขึ้นไปอีก แถมยังมีพิธีจัดสร้างพญาปุริศาสเทวะคู่บารมีท้าวเวสสุวรรณกินผีบันดาลทรัพย์ตามความเชื่ออีกด้วย ทั้งนี้อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสได้เปิดข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณในสมัยยุคกรุงศรีอยุธยาให้แฟนๆรายการ The Ghost Secret ว่า สมัยก่อนพูดตรงๆ สมัยก่อนผ้าแดงเป็นของมีค่า ประทัดมีน้อย สมัยก่อนนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ฉะนั้นเครื่องบูชาที่มีก็ประกอบไปด้วย ดอกไม้5สี ซึ่งเป็นตัวแทนของศีลทั้ง5หมากพลู กล้วย มะพร้าว มะพร้าวทอง มะพร้าวแดง มะพร้าวไฟ กล้วยนาค สุดยอดเครื่องของบูชา บัวแดง ยามวน บุหรี่สูบ ทั้งนี้เครื่องบูชาที่อาจารย์โอเล่ย้ำอย่างมากที่ห้ามนำมาถวายไหว้ท้าวเวสสุวรรณนั่นก็คือ สุรา น้ำจันทร์ เพราะว่าอสุราอสูรไม่ดื่มเหล้านั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ